มึงบินโดรนเลย มึงเกาะไปตามโดรนอะ
เออก็ไปตามโดน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการใกล้บ้านนะคะ
ใกล้บ้านมากกว่า
ใกล้ใกล้จะบาย
เอ
นครแห่งแรกนครปฐมคำขวัญกล่าวชมว่าสมโอหวาน ข้าวสันขาวลูกสาวงามรสชาติข้าวหลามหวาน
ที่ทำวัดหมายถึงว่าเขาให้ไปทำอะไรหมายถึงว่าให้ให้เราไปศึกษาวัดพวกเออวัดที่ว่าเราต้องเลือกมาเหรอ
ใช่ไปศึกษาทำเหมือนเป็นแบบสารคดีท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแนะนำ
ทำไมไม่เคยเห็นเลยอะ
เออ เราเราชีมีความรู้
เออมันไม่ ทำไมไม่โพสต์ทำไมไม่แชร์มา
ไม่แชร์เพราะว่าเพราะทำลวกๆส่ง
คุณจริง
ระฆัง
นั่นเหรอ เออ เห็นเขาบอกมันมีแต่ละครั้งไม่ใช่ไหม ที่แบบว่าเวลาเราทำบุญอะตรงนั้นแล้วก็เขาก็จะดึงระฆังขึ้นไปที่มีชื่อเรา
ข้างในเป็นอะไรพระบรมสารีริกธาตุหรือไม่ใช่
เขาบอกว่าอย่างนั้น
เออ
เขาบอกเขาบอกว่าอย่างนั้น
ไม่เคย ใช่เขาบอกว่า
เขาคือใครนะคะ
แต่นี่รู้อย่างเดียวว่า อะไรนะเซ็นทรัลนครปฐมอะที่ว่าเขาข้างหน้ามันจะเป็นกระเบื้องอะเขาบอกใช้กระเบื้องตัวเดียวกันกับที่มาสร้างองค์พระ
เออ ฮะ
กระเบื้องอะใช้ใช้วัสดุเดียวกัน
อ๋อก็เบื้อง
ตัวเดียวกันกับที่มาสร้างองค์พระก็คือเอาไปทำตรงนู้นด้วย แต่ไม่รู้ว่าเขาทำยังไง
เลิศว่ะเนาะ
แต่เราจะไม่พูดถึงข้างในเซ็นทรัล
งั้นเราพูดถึงข้างในองค์พระ
ประหลาดมาก
เขาลงไม่เคยเข้าไป
เออ อยากรู้ว่าข้างในองค์พระมีสามชั้นจริงไหม
ลองผ่าต้องลองผ่าดู
ต้องเจาะ เออ
เป็นเค้ก
เรียวออฟาเก
Real or fake?
สถาปัตยกรรมที่นี่สวยจริง
ใช่
เออ มีหลายโซนให้เราไปไหว้พระไม่ใช่แค่ตรงนี้แต่เยอะ
แต่เราจะยืนอยู่แค่ตรงนี้
แต่เราจะอยู่แค่ตรงนี้เพราะว่าเราไม่สามารถไปโซนอื่นได้ภาษาอังกฤษก็ได้ญี่ปุ่นก็ได้เขมรก็ได้นะคะ เข้าแอป AI โยนตุ้ม พูดให้เลย
เลิศ
นี่นะคะ เด็กอักษรนะคะ พูดอย่างนี้นะคะ
ไม่จริงค่ะดิฉันไม่ได้อยู่อักษรนะคะ
อักษรจุฬาเหรอ
โอ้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 เราจะไม่พลาดพิงถึงมหาลัยอื่น
ใช่
ตืด
ไม่เขาดูเขาดูหน้าเราเขาก็รู้แล้วว่าเราเรียนเราไม่ได้เรียนจุดหรอกเราก็เรียนแถวๆนี้แหละ
อุ้ย
แรงมากช็อตเกิน
แรงอ่ะ ดิฉันเรียนมหาลัยวัวชนนะคะ ดิฉันเรียนมหาลัยวัวชน
คนนึกว่าเรียนเคมบริดจ์
หลักหลักสูตรก็คือสี่ปี ปีแรกเลี้ยงวัว ปีที่สองให้ยาวัวนะคะ แล้วปีที่สามก็อาบน้ำวัว ปีที่สี่ชนกับวัวค่ะ
ปีที่ห้ากลายเป็นวัวแล้ว
เออ ใช่ ใช่ แล้วปีต่อๆไปก็มีลูกน้องมาเลี้ยงเรา คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย มหาลัยนี้ฟรีค่าใช้จ่ายฟรีทุกอย่าง คนไทยพูดไปเรื่อยอะ
แต่ละวันของกู
เฮ้ยนึกถึง
ได้ความรู้ไหมไม่ได้
นึกถึงจือปากอะ
เออ อย่าลืมนะ
cover เป็นจือปากดิ
มาสส่ง port ได้ตอนนี้เปิดรอบ portfolio แล้วแค่ถ่ายรูปแล้วก็ติดเขาควายนิดหน่อยนะคะ ก็เข้าได้เลย โชว์ผลงานว่าไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ย รับชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอน
อันนี้พูดถึงมหาลัยเลย
วัวชนค่ะ
บัวชน
อ๋อ
เออ
เบาใจไป
มหาลัยวัวชน คือต้องบอกก่อนว่างานลงพระเนี่ยพิเศษมากสำหรับคนนครปฐมนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เงินทองไหลมาเทมานะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะ
ของเขาไหลเข้าของเราไหลออก
ไหล
มันก็เป็นอย่างนี้
หยุดดิ นะคะ คนไทยพูดไปเรื่อยนะคะ วันนี้เอแคลร์ชอบ makeup ของเอแคลร์มากเลยนะคะ
ปากดีบิส เหมือนเหมือน
ดูดูตาเอแคลร์สิคะอืม สวยไหมคะ เอแคลร์ชอบมากเลยนะคะ
เป็น
หยุดเด้
เป็นทุกอย่างนะยกเว้นเป็นตัวเอง
ถูก
แต่ก็ดีอะตอนแรกคิดว่าคนมันจะมาเดินเยอะกว่านี้ แต่ก็นั่นแหละมันเงียบไง
เออแต่ปกติข้างในนี้ไม่มีใครมาเดินนะ
เขาเขาเดินกันตลาดข้างล่าง
ใช่ แล้วพูดเลยนะ ตอนเย็นๆเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้ามาเพราะว่ามันไม่มีไฟแล้วก็มีพระเรียนด้วยวันปกติอะ
รู้ได้ไง
เคยเดินผ่านแล้วได้ยินเสียงสวดแบบเป็นพระเต็มเลย
อาจจะไม่ใช่พระอาจจะไม่ใช่พระก็ได้
หรือว่า ทุกคนคะเราควรออกจากที่นี่นะคะ เริ่มมีวิวแล้วนะคะ
โค้ดปะคะ
เออ ใครปล่อยคิวลมเออ
เออกับตา
อีกสักพักหนึ่งฟ้ามืดเลย
อ้าว
ฟ้าผ่าเลย
มันคือธงนั่นมันคือธงอะไร
นั่นสิเขาติดทำไม
เออ
มันคือธงอะไรอ่ะ
ใครรู้ คอมเมนต์บอกด้วย ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วย ไม่รู้ว่าพูดไปเลย
อยากจะเป็นให้ได้ละไกลบ้านอะ
แต่ไม่มีความรู้อะไรเลย
อยากจะเป็นให้ได้เลย
อุ้ยคนอื่นเขามีความรู้ภาษาภาษา ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีอะไร
มาแต่ตัวของจริง
นี่อันนึง
คู่จิ้นวาย
จะอธิบายมันคืออะไร
นี่นะคะ อาจจะเป็นคิดว่าสระน้ำมรกตไม่ใช่ตะไคร่ขึ้นนะคะตะไคร่ขึ้นแล้วทำไมที่ไม่ทำความสะอาดบ้างเนี่ย แล้วก็มาชี้ชี้อย่างเงี้ยโอ้โหเหี้ยแล้วมันมีธูปปักอยู่อันเดียวไอ้สัส
คนละกลัว
เตรียมเลย The Ghost วันนี้
โอ้นี่หนักกว่าอีกนะจ๊ะ
เออ
มันเป็นโอเอซิสเลย
เคยป้าเวียนเทียนอ่ะเราต้องมาวางดอกไม้ตรงเนี้ย แล้วก็ไม่รู้ป้ายเนี้ยมีไว้ทำไม ก็เลยยืนอ่าน คนอื่นเขาไปนู่นแล้วยังฉันยังอ่านไม่จบเลย
เนี่ยอ่านเพื่อเราจะได้ความรู้ไม่มี
เออ การละความชั่วคืออกุศล
แต่เราเกิดมาพร้อมกับความชั่ว
อ๋อ
อยากลองขึ้นไปข้างบนไหมน่าจะไอ้นี่
เออ
งามจันทร์งามล้น
สวยกว่า
พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้านายน
ว้าว
ว้ามาแล้วแสงแสงคุณธรรม
อืมนี่ไงสิ่งที่เราตามหา
นี่นะคะ เราอยู่แถวทิเบตค่ะ
เม่ง
ตามหาแสง เพราะเราไม่มีแสงในตัวเอง
เออ เราไม่มีแสง
ชอบค่ะแสง
ชอบหาแสงค่ะ ต้องสังเคราะห์แสง
ใช่
ตาจะหยีหน่อยนะคะ เออ
อู้
ไม่สามารถสู้แสงได้จริงๆ
ของการ์ตูนเปิดเทอมเมื่อไหร่ยี่ห้าเลยเหรอ หรือว่า
ใช่ เปิดยี่ห้ายี่ห้าก็คือไปเรียนเลย
ถ้าธันวานะคริสต์มาสอะนะ
ถ้ามันหยุดยาวขนาดนั้น
คริสต์มาสนะนะ
หล่อนก็ไม่ต้องเรียนหรอก เออ
ก็ไอเนี่ยมิมี่ก็บอกปกติกูไม่ได้เรียนอยู่แล้ว ที่กูไปกูไปเดินเล่นเฉยกูไม่ได้ไปเรียน
โอ้เหมือนไม่ได้ไปเรียนอะ
มีกี่ตัวของการ์ตูนอะหกตัวเหมือนกันนะ
เออหกตัวเหมือนกัน
เอ๊ะ
แต่เทอมหน้ามีเจ็ด
พูดเลยนะเทอมนี้ตารางเรียนแน่น
ญี่ปุ่นล่ะ
ๆ มึงญี่ปุ่นกูได้ดี แปลว่าอะไรกูไม่ได้ไปต่อ
เอาก็ได้ดีไง
เออ
ได้ดีได้ดี
กูก็ได้ดีแต่กูไม่ได้ไปต่อกูก็
เนี่ยเขาเรียกคน
อู้ร้อนอู้อู้ยูว้าว
เขาเรียกคนทำดีได้ดี
อู้ว้าวร้อนอู้
กูทำชั่วไปเยอะกับญี่ปุ่นอ่ะกูพูดเลย
แต่มันลงซ้ำได้ใช่ไหม หรือว่ามันต้องเปลี่ยนวิชา
มันจริง ๆแล้วมันลงเรียนได้ก็คือเราก็ไปบอกอาจารย์ว่าเราประสงค์จะลงเรียนต่อ แต่นี่กะว่าไม่เอาและแม่งไม่ได้โทร ไม่ได้เอกกูก็ไม่เอา
นี่มามามาให้เห็นกล้องเลยเข้าเข้าเข้า
สวยตลอด
เลิศว่ะ
อู้
โอ้โหจังหวะนี้นะคะ
เหยียบดอกกระเบื้องแล้วอู้
อ๋อ ลืมไปใส่ถุงเท้าอยู่ไม่รู้สึกอะไรเลย
อู้ อู้เลย
ทำไมเขาถึงเลือกปูเป็นลายเนี้ย
เดินแล้วเจ็บเท้าดิ
เออหรือว่าเขาจะได้รับแรงบันดาลใจ หรือมันเข้ากับที่นี่
น่าจะเข้ากันปะว่าเข้าแหละแหละ
แต่มันแต่มันเจ็บเท้านะ
อู้ถ่ายผมทำไมเนี่ยอู้
ถืออย่างนี้เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เนี่ย
อ่า
อ่า เออ
บอกจะถ่ายท่าพระเป็นไง พระจริง ๆ อ่ะโอ้
พระไหมล่ะ
เบลเลอร์เลย
องค์พระแป๊บหนึ่งนะคะอีหมุมกล้องเออ
ไอ้สวย
โอ้
นี่แหละ ใกล้บ้านของแท้
นี่แหละตัวแม่
ดารา
ดารานี่เราเดินกันกี่รอบแล้วคะ
ไม่ถึงมั้งไม่ถึงรอบเลย
ยังไม่ถึงรอบเลย
จริงเหรอ
ใครที่มาองค์พระนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็อย่ามา เพราะว่าเราอยู่ ไม่อยากเจอคนรู้จักเหม็นขี้หน้า อ้าว
ใครที่หวังจะมางานองค์พระหมดแล้วนะคะ
เอ้ยมันมีขายถึง
คลิปนี้ on air หลังจากอันนี้นะคะ งานองค์พระหมดนะคะ
คนอื่นเขามาก็หมดแล้วไงแล้วเขาก็กลับกันไปหมดแล้วเหลือแต่เราไงคือเราไม่ได้จงใจอยากอะไร
อืม
เราไม่ใช่ไม่ว่างคือ
อืม
คือเราไม่อยากมาเจอคนอื่นไงเราก็เลยมามันที่มันเลิกแล้ว
เออเลิศ
ถูก แรง
หนีความวุ่นวาย
เด็ก
ถูกลมแรงมาก
อือหือโอ้โห ใครปล่อยคิวลมคะใครกระพริบตา ใครกระพริบตา
ๆ ร้อนไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวครูเลือกกับตาให้นะคะ
โอ้เนี่ยแต่เจอแล้วต้นเหตุ
รุ่นพี่เนี่ยเขาอยู่ปีห้าใช่ปะแล้วแบบคือทุกครั้งที่มาไม่ต้องวันหรอกแม้แต่วันมาสอบอะนี่ก็เจอรุ่นพี่คนนั้นตลอด นี่ก็เลยรู้สึกว่าทำไมเขามาอะไรนู่นนั่นบ่อยจังเลย เพื่อนก็ไปคุยกับรุ่นพี่คนนั้นใช่ปะพี่ปีห้าเขาก็บอกว่าเขาว่าตั้งแต่ตอนเขาเรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่อะเขาไม่เคยร่วมกิจกรรมอะไรของคณะเลย พอเลยมาปีห้าเขาก็เลยมาเข้ากิจกรรมตลอด แล้วแบบว่าจะเป็นงานอะไรนะงานรับน้องงานนู่นนี่นั่นเขามาหมดเลยอะเราอาจจะกลายเป็นรุ่นพี่แบบนั้นก็ได้
เพลงมันมากเลยค่ะ ในกล้องอาจจะไม่ได้ยิน แต่เราได้ยิน
น่าจะได้รอบแล้วล่ะ
ใช่เนี่ยตรงเนี้ยที่เรามา
ใช่เห็นไหมรอบหนึ่งแล้ว
เออครบรอบแล้วนะคะ
เออนี่เขาต้องเปิดไฟแล้ว
แฮป นี่นะคะ ครบรอบแล้วนะคะ Happy Anniversary Happy anniversary ลืมไปว่าอยู่ในบัตร
ตะกี้ตอนนี้ต้องสำรวม
เราจะลงไปข้างล่างดีกว่า แล้วก็เดินวนข้างล่างอีกรอบหนึ่ง
กูเจ็บเท้า
นี่ค้างไว้ก่อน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 โหธรรมะธรรมโมสุดๆ
ว้า
เดี๋ยวนี้อยากเล่นเครื่องเล่นน่ะ ต้องมีนะเครื่องเล่นนะไม่แน่ก็เสาชิงช้าอะไรก็ได้อยากเล่น แล้วกูจะดึงขึ้น
เสาชิงช้า มึง มึงไปทำอะไรเสาชิงช้า
จะร้อง
มึง
จะร้องสินค้าเหรอ
มึงจะลงเสาเหรอ อุ้ยมึงน่ากลัวนะ
ไม่ใช่เสาชิง กูจะกูจะจะพูดว่านี่จะพูดว่าอะไรนะ
ชิงช้าสวรรค์
เออชิงช้าสวรรค์
มึงไปเสาชิงช้าอีนี่น่ากลัวนะ
สาวชิงช้า ก็จะทำตัว
เออเสาชิงช้า
ขอโทษด้วยค่ะเพื่อนหนูยังนุ่งผ้าถุงอยู่
หิวกรุงเทพอะดูออกอะถูกเสาชิงช้า ไม่ต้องตัดนะ เอาเข้าไปเลยคลิปเนี้ย ตัดไม่ต้องตัดนะ เอายาวๆลองเทคไปเลย
แม่ขาอยากกลับกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหาลัยหนูเบื่อบ้านนอกคอกนาอยากแยงปลาร้าและกลิ่นโคลนสาบ
กูจะไม่มองอะไรทั้งนั้น
ติด GoPro ติด GoPro มือถือปลิวเลยนะ
กูจะไม่มองอะไรทั้งนั้น
ท้องฟ้าก็สวยดีนะ
กูจะไม่มองอะไรทั้งนั้น ใจเย็นลูกมึงรู้ไหมกูเพิ่งเคยเล่นเครื่องเล่นแบบนี้ครั้งแรกในชีวิต
ไปกูไปกู
มึงกูเพิ่งเคยเล่นเครื่องเล่นแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตแล้วกูมาเจออะไรเนี่ย
เสียวไส้
ทำไมตอนลงมันวิวอะ
มึงโคตรเสียวเลย ดูทั้งลำเหมากันอยู่สามคนว้าตัวกูลอย ตัวกูลอย บอกแล้วว่าอย่านั่งตรง บอกแล้วว่าอย่านั่งตรงริม บอกแล้วว่าอย่านั่งตรงริม พอแล้วลุงพอแล้วสะใจจังเลยสะใจจังเลย พอแล้วไม่อยากเล่นแล้ว เล่นเล่นเล่นจะเล่น ผู้ชาเลย หยุดทำไม หยุดทำไม กูไม่อยากเล่นแล้วกูวงไป